ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่เคนที่ Gear Up ที่บูธยามาฮ่าในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ครับ แน่นอนเขามี อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับเขามี X-Max สีใหม่ แต่ด้านหลังน่าจะเป็นคันที่คุณผู้ชมหลาย ๆ คนสนใจนะครับ concept bike Yamaha E-01 ที่เป็นสกูตเตอร์ electric คันนี้ดูจากสภาพของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเข้าใกล้ความเป็นรถ production มาก ๆ แล้วนะ ไอเดียของเขาคือการสร้างรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มีพละกำลังเทียบเท่ากับรถสกูตเตอร์ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียดสเปคของแบตเตอรี่ต่าง ๆ เนี่ย เท่าที่ผมหาข้อมูลดูนะ ยังไม่มีออกมา ในส่วนของไฟหน้าของเขาจะเป็นนี่เลย mono นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกับใน เอ็ม ที สิบ นะครับ เหมือนกับใน เอ็ม ที สิบห้า ก็คือเป็นไฟแยกซ้ายขวา โช้คหน้า telescopic ดิสเบรกด้านหน้ามี เอ บี เอส นะครับ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรก ชิวหน้าจะเป็นแบบปรับระดับไม่ได้ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี สเปคทุกอย่างคือรถ prototype บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับ มันยังเป็นรถที่เป็น prototype อยู่ แต่อยากให้มาดูกัน เพราะว่าเมื่อกี้แววเสียงสำเนียงมาจากทางยามาฮ่าว่ามีแนวโน้ม มีนโยบายที่จะนำ electric scooter คันนี้เข้ามาขายอยู่เหมือนกัน อ่ะ ขึ้นมาชมข้างบนกันดีกว่านะครับ จะได้เห็นเรือนม่งเรือนไมล์กันด้วย ทีนี้ครับหลายคนน่าสงสัยในเรื่องของพละกำลัง อย่างที่บอกไปแล้วคือเทียบเท่ารถสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ฉะนั้นเนี่ยจึงคาดการณ์ได้ว่าตัวพละกำลังแรงม้าของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ราว สิบสี่ นะครับถึง สิบห้า แรงม้า มอเตอร์ของเขาระบายความร้อนด้วยอากาศนะเรือนไมล์แน่นอนว่าเป็นดิจิตอลเห็นปะที่ผมบอกว่ามันใกล้เคียงความเป็นรถ production มากๆเลยคือเนี่ยดูดิเรือนไมล์พร้อมแล้วตำแหน่งไฟบอกสัญญาณต่างๆพร้อมแล้ว ชุดการตกแต่งพร้อมแล้วสวิตช์เป็น smart key นะครับเหมือนใน NMAX เลยเห็นปะกดเพื่อทำอะไรต่างๆ ได้มีโหมดนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะมีแบบ Eco หรือ Sport อะไรที่ช่วยรีดพละกำลังในการใช้งานได้ตามความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูรถที่เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่จำหน่ายณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ safe mode นะครับที่ลด output ของ power ลดการจ่ายพละกำลังลง แล้วก็ทำให้มีrange การใช้งานที่มากยิ่งขึ้นระบบกันสะเทือนเป็นโช้คสองต้นซ้ายขวาจับที่swing arm นะครับตัวระบบขับเคลื่อนของเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นดิสเบรกนะนี่ตรงนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับชุดขับเคลื่อนเป็นสายพานมีระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะของตัวมอเตอร์อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับเฮ้ยฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างเหมาะสมนะเนี่ยเห็นปะมีช่องเก็บเอกสงเอกสาร glove box ต่างๆ เออ ใช้ได้นะ เปิด seat ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เหรอซนอะนะครับเห็นไหมเหมือน NMAX เลย เบาะนั่งสองตอนเลื่อนระดับก็ยังแบบมีกลิ่นอายความเป็น Yamaha อยู่นะ คือเน้นแบบดูสปอร์ตอะนี่คือ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ถ้าหลายคนติดตามในส่วนของข้อมูลข่าวสาร รถที่เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ Yamaha เนี่ยเขาจะมี Neo ด้วยนะ Neo เนี่ยจะเป็นเอ่อ power train ของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับสกูตเตอร์ ห้าสิบ ซีซี เลย คือเน้นสไตล์เน้นความเรโทรนะครับ เน้นเท่ๆ แล้วก็จะมี E ศูนย์ สอง ด้วย ทั้งหมดเนี่ยยังคงเป็นต้นแบบอยู่นะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ Yamaha ซึ่งเร็วๆนี้ปี สอง ปีข้างหน้าหรือเปล่านะสำคัญเลยคือขนาดแบตเตอรี่ วิธีการชาร์จ ระยะการใช้งานที่ให้มันเนี่ยมันจะตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าได้มากแค่ไหน นี่คือรถ production แล้วเนี่ยกันดงกันดีดแหมถ้า production มาให้มาขนาดนี้นะครับสวยขนาดนี้ option เป๊ะขนาดนี้เนี่ยราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่เท่าไหร่กัน ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่สักเท่าไหร่กันสำหรับ E ศูนย์ หนึ่ง ลองคอมเมนต์มาไว้ได้นะครับ ถือว่าพามาชมแล้วกัน Yamaha นี่เขาชอบเอารถต้นแบบมาโชว์อยู่แล้ว แต่คันนี้น่าจะเป็นรถต้นแบบที่ใกล้ความรถ production มาก ๆ แล้วสำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง คันนี้ ยังมีบูธอื่นๆ ยังมีรถรุ่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจให้ชมกันอีกเพียบเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามที่ Gear Up ด้วย กดไลค์ Subscribe แชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ